กลับมาเจอกับห้องรกๆเหมือนเดิมไปแล้วนะครับ เราทำคลิปแบบ hard sell เนาะ <laughs> ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่เอน่าจะอ่านชื่อถูกนะ ร้านทรีมิกนะครับจำชื่อได้แล้วกลับไปหามาแล้ว ที่ เรามาบอกก่อนต้นคลิปเลย เพราะว่าท้ายคลิป บอกชื่อร้านเขาผิด ก็วันนี้ จะลองเอาบอร์ด ไปให้ร้านทีมิก พี่เอเนี่ยที่เป็นช่างปรับปรุงปรับ เพราะว่าล้อมันมีเสียงเอสอาร์เอสอาร์ตรง truck หน้านะฮะ แล้วก็ เห็นพี่ก็บอกปรับจูนให้เข้ากับน้ำหนักได้ ก็เลยจะ ลองไปดูเมื่อวานคุยกับเขาแล้วแต่ไม่ได้ไป ฝนตกเลยแอบนอนพูดตรงๆ ก็ คลิปไม่ได้มีอะไรไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิมนะ ก็ทีแรกต้องบอกว่ากะจะไปอัด ระหว่างที่ช่างทำ ปรับจูนหรือแบบเติมน้ำมันเติมน้ำมันพูดผิด <laughs> เรียกว่าอะไรนะ เติม ทำลงจะอัดจระบีล้างลูกปืนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ทำอะไรบ้างจะไปอัดมาเผอิญ ก็รู้นะอาร์มเป็นคนขี้อายเจอ พี่ผู้หญิงที่น่าจะเป็นน้องอาร์มด้วยนะ ที่เป็นแฟนช่างมา <laughs> เขาแย่มาเขายกนิ้วให้ในคลิปเดี๋ยวจะเห็น เขินเลยไม่กล้าทำอะไรเลย <laughs> ก็เป็นว่าเดี๋ยวมีบอร์ดของอาร์มอีก2ตัว ได้มาก็จะไปร้านนี้อีกนะครับ จะไม่ให้เขาติด ฟิล์มกันรอย เหมือนโทรศัพท์เลยไม่พูดเยอะแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ไปดูว่าร้านนี้เป็นยังไงอยู่ที่ไหนเนาะอาร์มรีวิวคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวครั้งที่2ที่ไปเดี๋ยวจะขอเขาถ่าย เต็มๆระหว่างที่เขาติดฟิล์มหรือว่าปรับจูนสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำสั้นๆแล้วกันไม่กี่นาที <laughs> เพราะว่าบอกตรงเขิน ไม่ได้แบบเป็นเหมือนยูทูบเบอร์เนี่ยที่แบบว่าทำอะไรก็ได้เราไม่กล้า แต่เราอยาก แบ่งปัน ร้านหรือมีอะไรดีๆก็มาบอก ก็ ไปชมแล้วกันครับ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ลานจอดรถเลย โอเคเนาะ สวัสดีครับ <laughs> อาร์ม ตามอารมณ์ The Indy by อาร์มกลับมาอีกครั้ง ก็วันนี้ อยู่ที่ ไม่ได้เอา ไมค์มาเหมือนเดิมนะครับฟอร์จูน ตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม 9ไม่งั้นกลับกล้องไม่ได้เลยนะ เดี๋ยว อามาเอาสเก็ตหมุนหมุนหน่อยให้งงงนี่ เอาสเก็ต มาซ่อม มันมีเสียงเอสอาร์เอสอาร์นะครับ แต่ว่าจริงๆอะซ่อมเองได้แต่ขี้เกียจทำ <laughs> เห็นบอกว่า ร้านนี้ ซ่อมดี service ดี ปรับจูนได้เลยเอามาซะหน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่า ยังไง ไม่สมมุติหรอกทำได้เดี๋ยวจะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอมาให้ดูว่าร้านนี้อะไรยังไงเขาบอกอยู่ชั้น3ฟอร์จูนนะครับ เป็นร้านโทรศัพท์แต่ซ่อม บอร์ดดีนะ โอเคเดี๋ยว ค่อยว่ากัน Deckwar นะครับ มันมีเสียงเอสอาร์เอสอาร์หน่อยหนึ่งตรง truck หน้า truck หน้าอยู่ไหนวะ นี่ เรามาซ่อม เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน โอเคครับ ถึงร้านแล้วเราไปซื้อกาแฟมา <laughs> อ่ะ ร้านหาไม่ยากนะครับ อยู่ใกล้ๆกับจิ๊บ นี่แล้วก็ชื่อร้าน ทีมิกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านใหม่ ก็ให้ดู ก็ ถ้าเกิดเป็นทางเข้านะครับ ขึ้นเหมือนบันไดเลื่อนข้างมาก็เจอแล้วนะ เดินมาหน่อยอยู่ชั้น3เดิน ผ่านมา เจอมิก ก็จะเจอร้าน นะครับ ร้านมิก ทรีมิก โอเค ก็พี่ผู้หญิงเมื่อวานคุยกันแล้วก็
ถ้าเสร็จพี่โชว์ไปด้วย ถ้าเสร็จนะ
<laughs> พี่ที่เขากำลังซ่อมอยู่
ถ้าพี่ไม่โทรไปแสดงว่าไม่เสร็จ
มีคนซ่อมอยู่ครับ
ต้องเอาเข้าเครื่องต้องอบใหม่
3 ตัว อัดหน่อย อัดหน่อย
อ๋อมันเกิดจาก body เราเลย body มันงอจาก body มันเรางอปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับจอ งอถ้าเราเทดู มันก็จะงอ ด้วยทำให้จอ จากตรงนี้มันจะ body มันงอมันมาเสมอปุ๊บเราที่มันนุ่มเราก็ พื้นที่ตรง ว่าง
<laughs> สรุป ถ่ายร้านมันนิดเดียวนะครับ เสร็จแล้ว เห็นไหม <laughs> คุยกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เจ้าของร้านนะ คุยกับพี่ช่างกับ น่าจะเป็นแฟนเขาหรือเปล่า คุยเพลินเลยไม่ได้อัดคลิปเลย เขาก็น่ารักดีนะครับ อัธยาศัยดีแนะนำดี มีลูกค้าประจำเยอะ แล้วก็ส่วนมากคนก็มาซ่อมที่นี่ สำหรับ คนที่เล่น surfboard ใหม่ๆ เซิร์ฟสเก็ตใหม่ๆนะ ร้านนี้แนะนำนะครับ ฟอร์จูน ชั้น3ครับ ตรงข้ามเซ็นทรัล รู้จักกันแบบฟอร์จูน ตรงข้ามเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม9เนอะ เหนื่อย ใส่แมสก็ ช่าง ลืมถามชื่อเลย พี่เขาแนะนำดีมากนะครับ แนะนำว่าทำไมต้องเปลี่ยนอะไร ต้องเปลี่ยนตัวยังไง เปลี่ยนตัวไหนบ้าง เพราะอะไร มีตอนที่ไปเนี่ย ถ้าเมื่อกี้เห็นว่าน่าจะมีน้อง2คน ยกมาทำ3บอร์ดนะ ตอนว่าเดี๋ยวกลับไปบ้าน จะรีวิวตัวนี้ว่าซ่อมอะไรมาบ้างที่คุยกับพี่เขานะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาอีก2ตัวของอาร์มเนาะ เดี๋ยวจะขอพี่เขาอัดคลิป ระหว่างที่เขาทำให้เขาหยอดน้ำมันให้ ให้เขาอัดจาระบีให้ในล้อเนาะในส่วนที่มันต้องอัด แล้วก็ ให้เขาติด กันรอยท้องบอร์ดจะได้แบบไม่เสียไม่มีรอยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าสัญญาว่าจะอัดคลิปจะขอที่พี่เขาอัด แล้วก็เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งสำหรับบอร์ดนี้เหมือนมาลองร้านก่อนโอเคแต่ยอมรับว่าถูกใจร้านถูกใจช่าง บริการดีนะครับอัธยาศัยดีแล้วก็ เรียกว่า บอกว่าอาการเป็นยังไง ละเอียดนะครับทำไมต้องเปลี่ยนอธิบายดีมากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ แนะนำร้านนี้ได้นะครับมิกทรีถูกปะวะไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวไปรีวิวใหม่อีกทีนึงโอเคสำหรับวันนี้กลับบ้านก่อนแล้วออกมานาน